25 สายๆ ก็ค่อยโทรมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
ค่ะ
หลังจากคืออาจารย์เฮ็ดน้ำมนต์วันพระนะ
ค่ะ ค่ะ
โทรมาถามอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ งานหนูก็หลายเด้อ โทรมาบอกหนูเด้อ โทรตีนมาก็ได้
อาจารย์ก็เบิ่งช่องโยมเดือน อาจารย์ก็โยมแดงนะ
ค่ะ งานหลายอีหลี ทั้งขับรถ ทั้งนั้นทั้งนี้ บางทีก็พลาด
เออ เข้าใจ
ค่ะ
ก็บ่ เนี่ยเป็นครั้งแรกที่อาจารย์โทร คืออาจารย์บอกไง อาจารย์เป็นพระบ่อยากมีชื่อเสียงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้กำลังที่อาจารย์มาพัฒนาวัดร้างอยู่เทิงภูเขาเนี่ย
ค่ะ สาธุค่ะ
ก็อยากตรวจภายญาติโยมเพื่อเพิ่นอยากเฮ็ดบุญก็เฮ็ดอยู่ไสก็ได้คือกันเบิดละโยม อาจารย์บอกไป อาจารย์บ่เน้นว่าจะ
ค่ะ โอ้ คันมันถืกมันก็สิทำบุญนำอยู่แล้วล่ะค่ะ แล้วเฮาก็จังไดเนาะ
ก็แม่น
เอฟซีเฮาเพิ่นใจดีอยู่แล้ว
แม่น
ค่ะ
อาจารย์ตามโยมตั้งแต่ไปซอยอาจารย์เบิ่มอยู่วัดพุ้นน่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นโยมไปก็คึกคื้นดีเลยเนาะ
แม่น แม่น
ก็โยมแดงไปนั่น ทั้งกระเป๋าทั้งหยัง อาจารย์ก็ถืกเรื่อยอยู่เด้ ตั้งแต่ก่อนน่ะ มาเข้าก็เรียกอาจารย์ตั้งแต่ 765 ยัง
ค่ะ ออกสามตัวนั่น 756 765 นั่นไป ก็เลขเพิ่นนำแหละ ก็หนูก็ไปขึ้นอยู่เนิน 400 ได้ก็ไปเห็นอยู่รอยเท้าพระพุทธบาท
เออ นั่นแหละ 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 ไปขึ้นเนิน 400
ขึ้นเนิน 400 รอยเท้าพระพุทธบาท
แม่น
เห็นสามตัวเลย
แม่น ของอาจารย์บางเทื่อนิมิตโยม เพราะว่าอาจารย์มาอยู่วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์เก่านะ ก็นิมิตได้เรื่อย แต่ว่าอาจารย์ก็ผู้ใดถามค่อยบอกเถื่อ
ค่ะ ค่ะ
บ่ถามก็เลยเบิ่งช่อง 7 โยมแดงก็โยมแดง เอ๊ะ บอกเอาบุญก็น่าเลยว่ะ
สาธุค่ะ บอกเอฟซีเพิ่นสิได้มีโชคมีลาภนำเนาะค่ะเนาะ
แม่น โปรดภัยผู้ใดมีโชค
อีกหนึ่งแนวทางของวัดป่าชัยภูมิ
แม่น
ค่ะ เอา
เอาซั่นล่ะโยมเดือน
ค่ะ
โมทนาบุญ
เอาอันท่านได้เลขอยู่ดินี่
เอาก็ยังว่า มันเป็น 761
761
เออ
ค่ะ
เออ มันก็กลับไปเลย มันก็ดี 671 มันว่า แต่ว่าความมักคือมัก 761 มันแหละ
ค่ะ เลขนี้ เลขขันน้ำมนต์บ่
แม่น เลขขันน้ำมนต์
โอ้
อาจารย์สิส่งดอกน้ำมนต์ได้จังได๋เนี่ย
เฮ็ดอันนี้ไลน์หนูนี่แหละ
อ๋อ อันเบอร์นี่มันสิเด้งไลน์บ่
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวอาจารย์สิส่ง
ค่ะ เลขขันน้ำมนต์มันเป็นตัวเลข 7 เป็น 6 เป็น 1 เล่นบ่ค่ะ
แม่น
วนเอาบ่ วนเอาบ่ ไผอยากดันก็วนเอาบ่
แม่น ต้องก็วนเอาล่ะโยม
วนเอา เขาต้องใส่คำว่าอีหยังก็กลับเอาบ่ สลับ สลับเอา
เออ สลับไปมาเอาอะ
ต้องบอกว่าสลับเอา แต่ว่าส่วน
เห็นไหม
ไอ้ปู่ชอบ761แต่ว่าให้ FC สลับเอา
หาวิธีว่าเอาแล้วเพราะว่าโยม คล่องอยู่อาจารย์บ่ค่อย
ห่วย ลังเทียนหัวหูกับบเรียนนี่
<laughs> มันหลายเรื่อง
มันหลายเรียงหลายจักสิไปไถก่อนจักสิอิหยังก่อน ยากนำมันลูกนำผัวนี่แหละ
สั้นละ
ค่ะ
สั้นละสั้นละเอา
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะวันนี้ให้เฮงๆเนาะค่ะเนาะ
โมทนาบุญโมทนาบุญ
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูจะโทรไปหาดอกกันบ่ลืมเดี๋ยวบอก FC แอดมินเฮา อันนั้นไป
โมทนาบุญ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับอันแนวทางของปู่ชัยภูมิเนาะค่ะเนาะ ปู่ชัยภูมินะฮะ เพิ่นก็ ให้ตัวเลขมา3ตัวมันก็เป็นเลขกัน ขันน้ำมนต์เพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวจะเดือนสกาวซีเอาโทรศัพท์แคป ให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสนใจครีมทักไลน์เข้ามา 1,300 บาทแล้วก็แคลเซียมบำรุงกระดูกนะฮะแคลเซียมของเดือนสกาวดีเอาให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบใด เนี่ยเอาใส่ฝาเอาครีมมาบุงนะ อันนี้ก็จะเป็นแคลเซียมเนาะฮะเนาะ แคลเซียมบำรุงกระดูกนะฮะนี่ กระปุกละ550 บาทมีอย.ใครที่เป็นกระดูกเป็นปวดเป็นข้อเป็นข้อปวดตามร่างกายสามารถรับประทานได้
เป็นน้ำเส้นน้ำกระดูก
แม่นวะ
อืม
น้ำเส้นน้ำกระดูก
มันดง
ค่ะเป็นโรคเกาหายเลยเด้หายจากการเจ็บปวดเลยเด้
ไข้แน่เลยคนโทรมาหลายอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็ว่ากินไปแต่ก็ไข้แน่อยู่ลูก
ค่ะ
เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังบ่ได้ก็ลูกก็มาเกี่ยวได้
ค่ะ
เขาก็แซ่บนอนก็หลับเพิ่นว่า
แม่นบำรุงร่างกายอีกเด้เนาะแม่นบ่ครับจังซั่นเว้าถึงเนาะสรรพคุณ
มันก็ บำรุงกระดูกบำรุงทุกอย่างนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวยามันดีอยู่เด้คนการันตีมาว่าใส่ดีเลย
แม่นบ่
แม่น
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแคลเซียมผสมแมกนีเซีย นะ
แคลแม็ก
ใช่ไหม
ใช่แคลแม็ก
แคลแมกนะฮะกระปุกละ550 บาทมีทั้งโอนแล้วก็ปลายทาง60 เม็ด นะฮะมันเป็น60 เม็ด60 เม็ดทานเช้า2 เม็ดเย็น2 เม็ดนะคะถ้าหายดีแล้วก็1 เม็ดเช้า2 เม็ด เช้า1 เม็ดเย็น2 เม็ด ก็ได้แล้วแต่นะฮะถ้ามันดีขึ้นก็1 เม็ดเช้า1 เม็ดเย็น1 เม็ดนะฮะกระปุกละ550 บาทฝากอุดหนุนลองใส่เบิ่งผลิตภัณฑ์นี้ของเฮานะครับท่านผู้ชมใส่ดีครีมก็จะเป็นชุดแบบนี้เนาะฮะครีมเนาะ นี่ชุดหนึ่งก็มีทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันแล้วก็สบู่ในชุดหนึ่ง 1,300 บาทนะฮะมีชุดสีส้มกับชุดสีขาว นะฮะ อ่ะค่ะท่านผู้ชมอุดหนุนครีมเนาะค่ะเนาะ 1,300 บาทนะฮะ 062 983 6671 ฝากอีกดึงแนวทางกับปู่ชัยภูมิเนาะค่ะเนาะเขามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไซฟ้าแล้วก็ช่องเดือดสกาว Channel
เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขนะ
สำหรับ ตัวเลขอะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ฝากไว้นำเนาะครับเนาะ
ตัวเลขกะบ่หลายตัวเด้น่าติดตามเหมือนกันปู่ชัยภูมิเนาะสายฟ้าจะว่าบ่
761งามงามอยู่เลขแต่ว่าก็
เนาะ แต่ว่าประเทศขันน้ำมนต์เด้แต่ว่าให้
สวยอยู่
FC ซับเอา แต่ว่าเป็นในงานมีนี่เนาะสามตัวให้ได้สามตัวอยากเห็น
ปู่ชัยภูมิ เพิ่นโทรมาสองมือแล้วบ่ได้รับเพิ่น
แต่ว่าอยากเห็นนั่นขันน้ำมนต์เพิ่นเนี่ยเนาะแต่ว่าขันขืนงามบัดนี้เนาะ
ค่ะท่านผู้ชม
แม่นบ่สายฟ้า
เดี๋ยวสิ
วันที่อะไรเกาะ
เลขปู่เพิ่นก็ว่าบอกมาแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นเลขขัน
วันที่อะไรเกาะ
วันที่ 25
น้ำมนต์เนาะพี่น้องเนาะ 761
แม่นบ่
แม่น
วันที่25อีกแม่นบ่
เพิ่นให้โทรไปตามอีกวันที่ 25เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เอาเป็นว่าวันที่ 25 เขายังโทรตามเพิ่นอีกครั้งนึงเนาะ
โทรไปต่ออีกรอบนึง
เอา พอเปรี้ยวเสียงลงหน่อยลูก เอา ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้สำหรับช่องสายฟ้าแล้วก็ช่องเดือดสกาวฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ คลิปนี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลขขันน้ำมนต์แต่ว่า วันที่25ก็จะมาติดตามให้ FC เหมือนเดิมเปิดที่นี่ที่แรกนะฮะคือปู่ก็โทรหาเนาะเพื่อนโทรหาเนาะ
ปู่ชัยภูมิเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นวัดป่าแต่ปู่โทรมาสองมือแล้ว
ค่ะ ค่ะ อย่างเพื่อนแป้งปั่น FC เพื่อจะได้เฮ็ดได้ทางมันผู้ใดถือเลขน้ำเพิ่นมันบ่ไปถือน้ำเพิ่นกับทำบุญน้ำเพิ่นนั่นแหละเนาะค่ะเนาะว่า FC เฮาใจดีอยู่เด้ นะ FC เฮาก็ใจดีเอา
อ๋อครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผมขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเนาะครับเต็มกระเป๋าอาญะตามสไตล์สายฟ้าพารวยที่ก็ครับผมขอบคุณครับ
ลาไปเลย สายฟ้า ครับ